แล้วเราลงไปเดินเล่น บริเวณหาด มะนาวกันครับ ช่วงนี้ช่วงเดือน กันยายนนะทุกคน ทะเลก็จะเงียบเหงานิดนึงนะ นี่ก็จะเป็นเต็นท์นั่งนะครับ เมื่อกี้นะครับทุกคนผมไปซื้อน้ำกาแฟมา ผมถามพี่เขาว่าพี่ช่วงเนี้ย ฝนตกเนี่ยอ่าวมะนาวเนี่ยมีผลเรื่องน้ำไหมน้ำขุ่นน้ำอะไรเงี้ยบอกไม่มีนะนอกจากจะเจอพายุหรือมรสุมนะทุกคน แต่วันเนี้ย เราอ่ะ ก็โชคดีเหมือนกัน น้ำใสนะครับ เพราะว่าฝนตกลงมาไม่หนักมากนะครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยวหรือมีแผนจะมาเที่ยวในช่วงเนี่ย ก่อนจะปีใหม่เนี่ยครับ ผมก็แนะนำเลยนะที่นี่อีกเป็นหนึ่งสถานที่ท่องประจวบเลยนะครับ อ่าวมะนาวครับ กองบิน 5นะทุกคน น้ำใสครับ เงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อนเลย นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวิวดีด้วยบรรยากาศดี คลิปนี้อ่ะทุกคนผมอาจจะพูดคำว่าสวย บรรยากาศดี ไม่ได้เปลืองมาก เพราะว่ามันดีจริงๆครับ ไม่ได้อวยครับ ไลฟ์สไตล์เราก็ชิลๆสบายๆอ่ะทุกคนเห็นแบบไหนเราก็พูดแบบนั้นครับ ไม่มีการที่จะต้องไป เอฟเฟกต์ acting เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมอยากให้คนดูเนี่ย เข้าถึงง่าย แล้วก็มันเป็นแบบเรียลลิตี้จริงๆนะฮะ ไม่ได้มาปรุงแต่งอะไร ฝนตกก็คือตก แดดออกก็คือออก อะไรประมาณนี้นะฮะ พี่ครับแบบที่นั่งนี่เท่าไหร่อะครับ
ก็ตัวละ20 บาทครับ
ตัวละ20 บาท นั่งได้ทั้งวันเลยอะพี่
ใช่ทั้งวันเลยครับ
แล้วก็มีอาหาร
มีอาหาร
สั่งได้พร้อมทาน
สั่งได้ 6:30ประมาณนะ
6 โมงเย็น
ประมาณใช่ครับ
อ๋อนั่งถึง6 โมงเย็น
ใช่
อ๋อแล้วก็เก็บใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ยาวเลยนะพี่เลือกนั่งได้เลย
ใช่ ใช่เลือกนั่งได้เลยครับก็จะเป็น
อืม
ล็อกล็อกแบบนี้ก็สั่งอาหารตามซุ้มเอา
อ๋อครับ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะทุกคนที่ใครอยากมาพักผ่อนที่อ่าวมะนาวเนาะ นะฮะก็สามารถเลือกนั่งได้เลยนะครับนี่เนี่ยพี่เขาทำความสะอาดด้วยนะทุกคนไม่ใช่แบบ ปล่อยนะเนี่ยครับสะอาดมากทำความสะอาดเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรเรียบร้อยนะทุกคน ก็ถ้าคนที่ชอบแบบนั่งพักผ่อนยาวๆนะฮะ เป็นหนึ่งทางเลือกแนะนำเลยครับที่อ่าวมะนาวเดินขึ้นจากหาดมานิดเดียวทุกคนก็จะมีเป็น ศูนย์อาหารอ่าวมะนาวสแควร์ครับ จะมีเป็นร้านค้าร้านอาหารเครื่องดื่มอะไรรองรับนักท่องเที่ยวเยอะนะทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห่วงยางมีหมดนะตรงนี้ก็ ต้องถือว่าอ่าวมะนาวเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ครบครันนะฮะ ก็คือมาทิ้งตัวได้เลยนะฮะวันหนึ่ง แบบอยู่กับครอบครัวหรือมาเที่ยวคนเดียวหรือมาเที่ยวกับเพื่อนอะผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดประจวบแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ก็คิดว่าจะไปที่ พิพิธภัณฑ์ว่ากอแล้วก็ไปหาอะไรกินกันที่ชุมชนคลองวานนะเดี๋ยวเราไปครับ